โรงพยาบาลปราณบุรีได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนแบบ Walk in ค่ะ วันที่ 14 ธันวาคม 2564 ที่หอประชุมอำเภอปราณบุรี ทางด้านของโรงพยาบาลปราณบุรี โดยนายแพทย์ดำรงรักชูไพฑูรย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราณบุรี เปิดให้บริการฉีดวัคซีนแบบ Walk in วัคซีนประชาชนทั่วไปที่ยังไม่เคยได้รับการฉีด ให้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป เข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 โมเดอร์นา ระหว่างวันที่ 13-24 ธันวาคมนี้เท่านั้น โดยพบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมารับการฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในวันดังกล่าวมีผู้เข้ารับการฉีด 3 สูตรด้วยกันประกอบด้วย สูตรที่ 1 ซีโนแวคเอ็กซ์ตร้า สูตรที่ 2 เอ็กซ์ตร้าไฟเซอร์ และสูตรที่ 3 โมเดอร์นา โมเดอร์นา สำหรับโมเดอร์นาจะมีจำนวนจำกัดเพียง 800 โดสเท่านั้น เปิดให้รับการฉีดเพียง 2 วัน คือระหว่างวันที่ 13 และ 24 ธันวาคมนี้ นอกจากนั้นยังมีการบูสเตอร์เข็ม 3 สำหรับซีโนแวค 1+2 และซีโนฟาร์ม 1+2 ในวันดังกล่าวมีครอบครัวจันนุ่ม พาคุณแม่สานิตวัย 88 ปี และพันโทเจือวัย 92 ปี สองตายายมาร่วมรับการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรก ด้วยอาการที่แข็งแรงและยิ้มแย้มแจ่มใส รับการฉีดวัคซีนอีกด้วย สำหรับแผนการให้บริการของโรงพยาบาลปราณบุรี จะหยุดให้บริการในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม ถึงวันที่ 3 มกราคม 2565 ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ทราบ